เป็นเจ้าหนี้สมัยนี้เนี่ยลำบากเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากเรื่องดอกเบี้ยนะฮะที่จะโดนลูกหนี้เล่นแจ้งความฐานปล่อยดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดแล้วเนี่ยนะฮะยังจะนะไปโพสต์นู่นโพสต์นี่เนี่ยนะครับลูกหนี้จะไปแจ้งความกลับอีกนะมีส่งเข้ามาให้ทางทนายเจดูทุกวี่ทุกวันเลยนะครับว่าเวลาเจ้าหนี้โพสต์อย่างงู้นโพสต์อย่างนี้สามารถเอาผิดได้หรือไม่นะครับผมก็ต้องมาดูมารับรู้อะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะทุกวันเลยนะครับบางทีแล้วเนี่ยทำคลิปลงไปแล้วเนี่ยนะครับก็ไม่ไปดูกันนะอ่ะทีนี้นะมัดรวมกันมาทั้งฝ่ายเจ้าหนี้ทั้งฝ่ายลูกหนี้ใน คลิปนี้คลิปเดียวเลยละกันนะฮะ เริ่มตั้งแต่ฝ่าย เจ้าหนี้ก่อนละกันนะครับ ฝ่ายเจ้าหนี้เนี่ยนะฮะไอเรื่องดอกนะครับที่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับถามว่าเป็นความผิดตามกฎหมายไหมมันก็เป็นความผิดนะครับการที่คุณปล่อยดอกนะเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหมายความว่าคุณทำธุรกิจอะไรที่มันเทาๆเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าลูกหนี้เขาจะไปดำเนินการแจ้งความเนี่ยนะครับอันเนี้ยก็ต้องรับสภาพนะฮะ ต้องรับสภาพนะเหมือนเวลาพวก ขายหวยใต้ดินหรือว่า ขายเบอร์ทองเบอร์อะไรพวกนี้ที่เป็นลักษณะของการพนันน่ะก็จะเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าโดนแจ้งความหรือโดนจับมาก็ต้องรับสภาพในส่วนนี้นะแต่ว่าก็เข้าใจนะฮะว่า มันก็เป็นวัฒนธรรมในการให้กู้ยืมนะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีเจ้าหนี้ที่ ให้กู้ดอกตรงไปตรงมาตามกฎหมายเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยนะฮะประเพณีการกู้กันเนี่ยก็มีร้อยละยี่สิบต่อต่อปีขึ้นไปนะเออแต่ว่าถ้าหากว่ามันไม่ได้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดหรือเกินไปบ้างนิดหน่อยเนี่ยผมก็มองว่ามันก็หยวนหยวนกันได้นะครับ การที่ลูกหนี้จะไปดำเนินการแจ้งความทางเจ้าหนี้เนี่ยมันก็ดูที่จะรุนแรงร้ายแรงเกินไปนะวันที่คุณเดือดร้อนนะฮะคุณก็ไปขอกู้ยืมเขานะมันไม่มีใครให้ให้คุณกู้นะก็ควรที่ต้องคิดถึงไมตรีตรงส่วนนั้นกันเอาไว้นะฮะประการต่อมานะเวลาลูกหนี้เนี่ยนะครับ ไม่จ่ายนะครับเจ้าหนี้โพสต์นู่นโพสต์นี่นะถ้าหากว่าเจ้าหนี้ไม่ได้โพสต์ข้อความที่มีการหมิ่นประมาทนะผมก็มักจะบอกเสมอนะครับว่าเอ่อมันไม่เข้าข่ายนะ หลายคนก็ไม่เข้าใจในส่วนนี้นะครับการที่เจ้าหนี้โพสต์ไม่ใช่ทุกเคสที่เป็นการประจานแล้วจะผิด เสมอไปนะครับ ดูยังไงครับดูที่ข้อความล้วนๆเลยครับถ้าต่อให้มีรูปต่อให้มีชื่อทางลูกหนี้หรือคนที่ถูกโพสต์ถึงมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะผิดนะครับต้องมีข้อความการใส่ความด้วยนะครับเช่นคำว่าคนนี้โกงคนนี้เป็นบุคคลอันตรายเนี่ยนะครับอย่างนี้เนี่ยนะฮะถึงจะผิดหมิ่นประมาทถ้าลำพังเอารูปไปโพสต์มีการแท็กชื่อนะฮะ แล้ว โพสต์ข้อความแค่ว่าคิดถึงติดต่อกลับมาหาหน่อยนะครับหรือติดต่อบุคคลนี้ไม่ได้นะฮะหรือหายสาบสูญอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นการประจานก็จริงแต่การประจานไม่ใช่ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่โดน โพสต์อย่างนี้ไม่ต้องทักมาหาผมนะผมก็จะบอกกลับไปว่ามันไม่ผิดนะครับเอาเงินไปจ่ายเขาเดี๋ยวเจ้าหนี้ก็ลบให้นะฮะแต่ถ้าหากว่าอันไหนที่มันล้ำเส้นขอบเขตของกฎหมายเช่นโพสต์รูปบัตรประชาชนนะอันนั้นผิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือการโพสต์ว่าโกงเนี่ยนะครับ เห็นไหมว่าการ ทวงหนี้ที่มีศิลปะและไม่ผิดกฎหมายกับการหมิ่นประมาทเนี่ยมันต่างกันแค่นิดเดียวเองครับต่างกันแค่ข้อความนะการเตือนภัยกับการประจานแล้วก็หมิ่นประมาทเนี่ยต่างกันแค่ข้อความที่เอาไปโพสต์เท่านั้นนะลำพังโพสต์รูปเฉยๆเนี่ยมันเป็นความเสียหายจากเหตุละเมิดนะเป็นเหตุละเมิดไม่ผิดอาญานะเป็นเหตุละเมิดทางแพ่งต้องไปฟ้องเรียกในส่วนของค่าเสียหายเอาซึ่งลูกหนี้เนี่ย ร้อยทั้งร้อยฮะแทบจะไม่มีกำลังที่จะไปดำเนินการฟ้องคดีแพ่งคุณหรอกนะฮะเพราะว่าเวลาไปหาทนายอย่างผมเนี่ยผมก็มักจะบอกว่าถ้าคุณจะมาจ้างผมเนี่ยนะครับเอาเงินไปจ่ายทางเจ้าหนี้เขาจะดีกว่านะครับผมเอาล่ะนะฮะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ